ลำพังตาก็เป็นเพียงกล้องฉายแสงสะท้อนจากภายนอกเข้ามาเหมือนเราตั้งกระจกเงาไว้พอมีอะไรผ่านหน้ากระจกเงาก็เข้าไปปรากฏในกระจกแต่กระจกเองก็ไม่รู้ว่าเงานั้นสวยหรือไม่หญิงหรือชายนกหรือกากระจกก็ไม่รู้เรื่องคนผู้เป็นเจ้าของกระจกต่างหากที่เป็นผู้รู้ มาต่อกันครับนะคราวที่แล้วก็พูดเรื่อง ตาหูจมูกลิ้นกายนะครับแล้วก็เขาสรุปนิดนึงว่าสิ่งทั้ง5นะผมพอดีอ่านจบเร็วไปหน่อยนะครับไม่ได้สรุปให้แต่ว่าก็สรุปไม่ได้อยู่ดีเพราะว่ามันจะเยอะมากเลยนะครับอ่ะมาต่อกันก่อนแล้วกันเนาะตาหูจมูกลิ้นกายนะครับหัวข้อใหม่นะสิ่งทั้ง5นะครับพูดถึงช่องทางที่จะเข้าถึงใจโดยผ่านร่างกายมาแล้วว่ามีอยู่ด้วยกัน5ทางก็น่าจะพูดให้ตลอดว่า5ทางนั้นทางไหนอะไรผ่านที่จริงก็กล่าวพาดพิงมาแล้วตั้งแต่ตอนต้นที่ว่าด้วยเรื่องอาหารใจเรื่อยมาแต่นั่นเป็นเพียงพาดพิงถึงเท่านั้นเพราะในบทเหล่านั้นอยากจะพูดเรื่องอื่นเป็นเรื่องหลักสิ่งทั้ง5ที่กำลังพูดถึงนี้ได้แก่สิ่งภายนอกตัวที่มากระทบประสาททั้ง5เช่นรูปคนอื่นมากระทบตาเราหรือเสียงพูดคนอื่นมากระทบหูเรากลิ่นจากดอกไม้มาต้องจมูกเรารสอาหารมาถูกลิ้นเราและสัมผัสนุ่มนิ่มจากฟูกเบาะมาปะทะตัวเราพวกที่มานั้นเรียกว่ามาจากภายนอกคือนอกตัวนอกจากนี้ยังมีเกิดขึ้นภายในตัวอีกด้วยแต่อธิบายทางธรรมะก็ถือว่าเป็นสิ่งภายนอกด้วยเหมือนกันตัวอย่างเช่น เรื่องตาเห็นรูปตามหลักถือว่าตาเป็นอายตนะภายในคือในตัวส่วนรูปเป็นอายตนะภายนอกคือนอกตัว ตาเป็นอายตนะภายในก็คือเป็นตัวรับ ภายในเพราะมันอยู่ในตัวเราเนาะรูปก็คือสิ่งที่เห็นนะเป็นอายตนะภายนอกก็คือสิ่งที่อยู่ข้างนอกเรานะครับแต่ทีนี้หากจะตั้งปัญหาว่าการที่เราเห็นรูปโฉมของตัวเองเช่นเห็นเนื้อตัวมือเท้าของเราเองอย่างนี้เราเรียกว่าเนื้อตัวเป็นอายตนะภายนอกได้คือสิ่งที่ตาเห็นแล้วเรียกว่าภายนอกทั้งนั้น สิ่งที่ตาเห็นเรียกว่าภายนอกทั้งนั้นโอเคเสียงก็เหมือนกันเราพูดเองได้ยินเองเสียงของเราก็เป็นอายตนะภายนอกรสก็เหมือนกันบางทีก็รู้ว่าเปรี้ยวปากหรือขมน้ำลายตัวเองรสเปรี้ยวรสขมนั้นเกิดขึ้นในตัวเราเองแต่ก็จัดเข้าพวกอายตนะภายนอกสิ่งกระทบกายที่เรียกว่าผัสสะบางทีก็เกิดขึ้นในตัวเองเช่นกำลังรับประทานอาหารเพลินๆเกิดกัดลิ้นตัวเองกรวบน้ำตาแทบร่วงนี่ก็คืออายตนะภายนอกแต่เกิดขึ้นในตัวเอง เข้าใจแล้วนะคำว่าเกิดขึ้นในตัวเองเนี่ยก็คือเกิดแก่ร่างกายนะครับทีนี้แจกแจงลักษณะอาการของสิ่งทั้ง5อีกครั้งกันความสงสัยอาการอย่างไรเป็นอาการของรูปอย่างไรเป็นอาการของเสียงอย่างไรเป็นอาการของกลิ่นอย่างไรเป็นอาการของรสอย่างไรเป็นอาการของผัสสะโปรดดูตารางต่อไปนี้ โอ้โหตารางนี้ใช้เวลาอ่านเหมือนกันนะครับเป็นตารางนี้นะครับเดี๋ยวตัดต่อขึ้นให้นะครับ ตารางแสดงตัวอย่างอายตนะภายนอกทั้ง5นะอาการของรูปก็มีสั้นยาวกลมแบนคดรีคมสวยขี้เหร่สูงต่ำเล็กใหญ่ขาวเขียวแดงดำเหลืองพวกนี้อาการของเสียงก็คือแหบเครือทุ้มดังเบาโฮกห้าโหยหวนเพราะไม่เพราะกังวานโวกเวกโวยวาย อาการของกลิ่นหอมเหม็นฉุนสาบน่าดมไม่น่าดมอาการของรสเปรี้ยวหวานขมมันเค็มเผ็ดจืดซ่าฝาดคืนเฟือน อาการของผัสสะคือเย็นร้อนอ่อนแข็งนิ่มระคายอบอุ่น นอกจากนี้ยังมีอีกยังนึกได้ไม่หมดและยังมีอาการผสมที่ไม่ได้เขียนไว้อีกเช่นเสียงกลม เป็นยังไงเสียงกลมคำว่ากลมเป็นลักษณะของรูปแต่ยืมไปใช้กับเสียงหรือกลิ่นก็เหมือนกันผสมกันได้อีกหลายอย่างหอมก็มีหอมอ่อนๆหอมเย็นๆความจริงอ่อนกับเย็นเป็นอาการของผัสสะกลิ่นใครจะไปกดดูได้ว่าอ่อนหรือแข็งหรือจะเอามือแคะดูว่ากลิ่นร้อนหรือกลิ่นเย็นก็ไม่รู้ได้เหมือนกันบางทีเราให้สีทีเดียวก็มีเช่นกลิ่นเหม็นถ้าเหม็นบางลักษณะเราใช้คำว่าเหม็นเขียวความจริงเขียวเป็นอาการของรูปเพราะเป็นสิ่งที่เห็นด้วยตากลิ่นจริงๆไม่มีสีถ้ากลิ่นมีสีมันก็คงจะเปื้อนจมูกบ้างกระมังนี่เรื่องยืมคำมาใช้แต่ก็ได้ยินพูดกันเฉพาะเหม็นเขียวส่วนเหม็นแดงและเหม็นเหลืองไม่เห็นมีใครพูด สิ่งทั้งห้านี้บางอย่างเวลาเกิดขึ้นมันทำหน้าที่หลายๆอย่างก็มีต้องทราบไว้เหมือนกันผงเข้าตารู้สึกเคืองลูกในตาเอาออกมาได้แล้วจึงวางมันไว้บนฝ่ามือมองดูเห็นเป็นเม็ดดำๆเล็กๆลองคิดดูซิว่าไหนเป็นอาการของอะไรคำตอบก็มีดังนี้ความรู้สึกเคืองเป็นความรู้สึกทางกายประสาทไม่ใช่จักษุประสาท ความรู้สึกเคืองตาเป็นความรู้สึกทางกายประสาทเพราะเป็นความรู้สึกเจ็บใช่ไหม ที่มองเห็นเป็นเม็ดดำๆนั้นเป็นอาการเห็นด้วยจักษุประสาทอ๋อที่เรามองเห็นเนี่ย โอเคเรามีฝุ่นนะ หยิบฝุ่นออกมาปุ๊บ ไอตอนที่ฝุ่นมันระคายเคืองนี่คือกายประสาททำงานแต่ตอนที่เราเห็นฝุ่นเนี่ยเห็นที่มันอยู่บนมือเนี่ยนี่คือการทำงานของจักษุประสาทพูดย่อๆว่าตาเห็นรูปเคี้ยวถั่วลิสงคั่วหอมมันแต่แข็งเกะกะปากเวลาเคี้ยวได้ยินกรวบๆไหนเป็นอาการของอะไร เช่นเดียวกันกับปัญหาแรกหอมเป็นอาการของกลิ่นรับรู้ด้วยฆานประสาท มันเป็นอาการของรสรับรู้ด้วยชิวหาประสาทแข็ง ใช่ไหมเป็นอาการของผัสสะเรารับรู้ด้วย กายประสาท เสียงกรวบกรวบเป็นอาการของเสียงเรารู้ด้วยโสตประสาท ละเอียดดีเว้ย ต่อไปท่านก็พิจารณาแยกได้เอง ว่าแล้วก็ขอย้ำอีกนิดว่าลำพังตาหูจมูกลิ้นและกายเป็นประสาทที่มีคุณภาพในการรับกระทบเท่านั้นไม่มีตัวรู้อยู่ในตัว ใจต่างหากที่เป็นผู้รู้ลำพังตาก็เป็นเพียงกล้องฉายแสงสะท้อนจากภายนอกเข้ามาเหมือนเราตั้งกระจกเงาไว้พอมีอะไรผ่านหน้ากระจกเงาก็เข้าไปปรากฏในกระจกแต่กระจกเองก็ไม่รู้ว่าเงานั้นสวยหรือไม่หญิงหรือชายนกหรือกากระจกก็ไม่รู้เรื่องคนผู้เป็นเจ้าของกระจกต่างหากที่เป็นผู้รู้ระหว่างตากับใจก็เหมือนกันตาเป็นเพียงกระจกให้รูปต่างๆเข้าไปปรากฏส่วนใจเป็นผู้รู้ระหว่างประสาทอื่นๆก็อยู่ในลักษณะนี้นะครับสรุปนิดนึงเนาะ โอ้อันนี้ละเอียดดีนะครับเราพวกเราลองฝึกลองเทสแบบนี้บ่อยๆก็ได้เวลากินข้าวนะลองแยกประสาทดูว่าอ๋อโอเครสนี้มันเป็น การทำงานของอะไรนะใช่ไหมสัมผัสนี้เป็นการทำงานของอะไรนะกลิ่นนี้เป็นการทำงานของอะไรนะหูที่เราได้ยินเป็นการทำงานของอะไรนะตาที่เราเห็นเนี่ยเป็นการทำงานของอะไรนะอะไรแบบนี้เนาะอาจารย์ท่านกำลังสรุปว่านะอาการทางมันมีสองใหญ่สองลักษณะใหญ่ๆคืออายตนะตัวรับรู้เนี่ยมี2อย่างคืออย่างกายกับอย่างใจทางกายกับทางใจไอ้ทางกายเนี่ยมี5ตัวทางใจเนี่ยมีตัวเดียวแต่ใจเนี่ยนะลำพังอยู่ตัวคนเดียวเนี่ยก็ต้องรับอะไรต่างๆแล้วนะครับดันมันมีกายที่ช่วยรับสิ่งต่างๆนะสิ่งกระทบต่างๆเข้ามาแล้วก็กำลังส่งต่อถึงใจอีกเนาะอันนี้เราพูดถึงพฤติการของกายนะใช่ป่ะพฤติการของกายนะ EP 12เนี่ยมัน EP เขาชื่อว่าการเข้าถึงใจก็คือจะเข้าถึงใจได้อะไรก็แล้วแต่จะเข้าถึงจิตเข้าถึงใจได้มันผ่านกายซะส่วนใหญ่เป็นหลักเลยนะครับ5ประตูอะเนาะก็สรุปไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับก็ลองฝึกดูนะฝึกแบบนี้เขาเรียกว่ามันเป็น มันเป็นกายคตาสติหนึ่งอะหนึ่งอันละแล้วก็เป็นวิปัสสนาด้วยนะอีกหนึ่งอันมันควบคู่กันไปเลยนะมันเป็นกรรมฐานฝ่ายสมถะกับฝ่ายวิปัสสนาเนี่ยที่เดินคู่กันอันนี้น่าลองเอาไปฝึกดูนะครับใครพูดผมพูดแล้วใครไม่เข้าใจไม่เป็นไรนะค่อยๆฝึกไปนะครับผมพูดก็ไม่ได้เข้าใจอะไรมากหรอกนะก็พูดไปตามที่ตัวเองเข้าใจนั่นแหละนะครับอ่ะโอเคก็หวังว่า EP นี้จะเป็นประโยชน์นะครับนะก็เดี๋ยวเรามาพบกัน EP หน้านะเรื่องของใจแล้วนะครับนี่เรื่องนี้สำคัญมากเลย